นะของพี่น้องด้านใดนะครับเมื่อกี้โหรอซีรีนอยค้างไปเลยนะ เดินทางปลอดภัยนะครับผม นะโอ้โหเล่นซีรีนอยค้างเลยเมื่อกี้ number 679นะสามช่านะเดินทางปลอดภัยนะพี่ ขอบคุณสำหรับสามช่านะครับ ฟังสามช่านะครับ เดินทางปลอดภัยครับผม